สวัสดีครับ เจมมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ ตู้สุ่มแปดทีนะ คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือเกลือ ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่มเกลือ เกลือเท่าเดิมนะครับ หลังๆเกลือเริ่มน้อยลงด้วย เพราะว่ามันก็จะเริ่มมีของถาวรที่ อยู่ในตู้มากขึ้นนะครับ อย่าง รอบนี้นะครับ รอบนี้ก็มีของถาวรในตู้เนี่ยถึงหกชิ้นด้วยกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะสำหรับตัวตู้สุ่มแปดทีการันตี เกลือๆนะครับ รอบนี้ ตัวตู้รอบนี้เนี่ยก็จะมาหนึ่งอาทิตย์นะครับ มาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม แล้วก็อยู่กันไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ เอ่อ อย่างที่บอกไปว่ารอบนี้มีของถาวรถึงหกชิ้นด้วยกัน แล้วก็ ค่อนข้าง คุ้มสำหรับคนที่ยังไม่มีละกัน แต่สำหรับใครที่ มีแล้วพี่ว่าก็เฉยๆ เพราะว่า เอิ่ม ทั้งหมดเลยนะ มันจะเป็นของเก่าทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีของใหม่เข้าไปในตู้นี้ เพราะฉะนั้นคนที่เรียกได้ว่าเป็นแบบ ผู้เล่น Free Fire เก่าๆ หรือว่าเป็นคนที่มีบางชิ้นในตู้นี้แล้วก็อาจจะข้ามได้นะครับ ก็ จะได้เลิกงองแงนะครับ เวลาที่แบบทำไมของมาขายทุกวันเลย จี เอ็ม ก็นี่ไง ของมันมีเยอะนะครับ บางทีมันก็เป็นของเก่าๆบ้างนะ เราเล่น Free Fire มานานแล้วอาจจะมีแล้วก็ถือว่ามันก็เหมือนไม่มีอะไรเข้ามาปะ เพราะเราไม่ได้เสียตังค์ซื้อไง เรามีหมดแล้วใช่ไหม ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ผู้เล่นใหม่ๆที่อยากซื้อเขามีโอกาสได้ซื้อชุดนี้ละกัน แล้วก็ของอื่นๆด้วย โอเคนะครับ สำหรับตู้นี้นะ มันก็จะเป็นกิจกรรมตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนนั้น Squad Beat เออ ใช่ Squad Beat ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ผสมระหว่างกิจกรรมเล่นแจกของฟรี แล้วก็กิจกรรมขายของด้วย จะเป็นธีมของแบบเหมือน เพลงนะครับ นักร้องมีเพลงสี่สไตล์ที่มา mix กันอยู่ในเพลงเดียว ก็ใครที่ยังไม่ไปฟังนะ ลองไปฟังกันได้ ชื่อตอนนี้ชื่อแคมเปญว่า Squad Beat นะ กิจกรรม Squad Beat เริ่มดีกว่านะครับ สำหรับของที่อยู่ในตู้นี้นะ เริ่มจากอะไรดีจากอาวุธละกันครับ ในนี้ก็จะมีอาวุธอยู่ สาม ชิ้นด้วยกัน ก็คือไอซ์วอลระเบิด แล้วก็กระทะนะครับ กระทะก่อน กระทะน่าจะหาง่าย สีม่วง จำได้กระทะจะม่วงๆหน่อย อันนี้ปะไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ กระทะชื่อมารูนเลเซอร์นะครับ ไอเทมของกิจกรรมนี้มันจะมีไอไอคอนตัวเนี้ย เห็นปะด้านขวาบน อันนี้อยู่ที่มาที่แบบ กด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 อยู่เนี่ย อ่าตัวนี้ก็เป็น กระทะชื่อว่ามารูนเลเซอร์นะ ก็เป็นสีม่วงก็มีไฟสีแบบ เขียวๆม่วงๆฟ้าๆ ตัวนี้ก็เท่ดีนะครับ เท่ดี อยู่ในตู้สุ่มแปดทีนะครับ อันที่สองก็คือตัว ระเบิดกับไอซ์วอลนะครับ เอาระเบิดก่อนก็ได้ ระเบิดมันจะเป็นรูปใหม่ ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ ระเบิดเป็นอะไรที่หายากมาก เพราะเป็นแบบสีทอง เยอะนะครับ มันมีอันสีทองเยอะ มันก็แบบเลื่อนได้ ไม่ใช่ เลื่อนได้แบบทีละแถว ฮึบ ไม่ใช่ นี่ใหม่ครับ แต่มีแน่นอน ในตัวมีแน่นอน แต่หาเจอไหมอ่ะ อีกเรื่อง ไอ้ระเบิดสีม่วงโถก็ไปหาสีทองตั้งตั้งนาน โถเอ๋ย นี่ระเบิดใหม่ ก็จำได้มันเป็นรูปใหม่ฮะ ตัวนี้ ปาไปก็เป็นรูประเบิดธรรมดานะครับ อันนี้สวยตอนถือ แต่ตอนปาเฉยๆนะครับ เอฟเฟกต์ตอนปามันจะแบบธรรมดาธรรมดานะสำหรับตัวนี้นะ ต่อมาตัวที่สาม ตัวที่สามก็จะเป็นตัว ไอซัวนะครับ ไอซัวตัวนี้เป็นไอซัวระดับสีอะไรวะ สีม่วงนะ ออโรราคอ คุ้นๆเลื่อนๆน่าจะจำได้เลย ของหลังๆเริ่มเยอะ เริ่มจำไม่ค่อยได้แล้ว ตัวนี้นะออโรราคอ ก็เป็นไอเทมที่อยู่ในเซตเดียวกันนะครับ เป็นรูปใหม่นะครับ นักร้องเสียงเพี้ยน ไมค์ทองคำ อะไรประมาณนั้น ชึบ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  อันนี้ก็เป็น อ่า ไอเทมจำพวกอาวุธสามอันที่อยู่ในตู้นะครับ ทีนี้มันจะมีคอลเลกชันสองอัน แล้วก็ชุดหนึ่งอันนะครับ คอลเลกชันอันแรกนี่จะเป็นท่าทางระดับสีแดงด้วยนะครับ ชื่อ Halo of Music นะ ก็เป็นท่าที่กดที่หน้าจอแล้วก็เพื่อนสามารถร่วมเต้นได้ หรือว่าไปใช้พวกแบบในโซนอะไรอย่างเงี้ย พี่เลื่อนลงมาทำไมเยอะ ท่าทางแดงต้องอยู่บน ฮึบ ฮึบ Halo of Music ตัวนี้ จะมีเพลงด้วย ตัวนี้เป็นท่าทางแรกของ Free Fire ที่แบบมีเพลงนะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ ใช่ เวลาที่จะดูว่าท่าไหนที่แบบเพื่อนจะเต้นด้วยกันได้ อันเนี้ยก็คืออันนี้ จะมีรูปไอคอนอยู่เห็นปะ คนสามคน ส่วนถ้าเกิดมีไอคอนตัวนี้ <coughs> ก็คือจะเป็นท่าที่มาพร้อมเพลงประกอบนะครับ ใครที่ยังไม่ฟังเพลงไปฟังได้ เพลงมันจริงๆ ต่อมาต่อมา คอลเลคชันอีกอันนึงนะครับ จะเป็น skin มอไซค์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็คือเป็นมอไซค์ที่มี stat ด้วย อ่า เวลาที่เราใช้ตัวนี้ก็คือมอไซค์นี่มันจะถึกขึ้น แล้วก็จะชนคนแรงขึ้น แต่ว่าเวลาที่เลี้ยวตีวงนี้มันอาจจะเลี้ยวยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ <coughs> สีก็สวยนะ สีเท่มาก ธีมสีของแบบกิจกรรมเนี้ยเท่ เอฟเฟกต์กระเทเอฟเฟกต์มันจะเป็นแบบ เป็นขึ้นไฟขึ้นเสียงอะไรเงี้ย ตัวนี้ นะครับ อยู่ในตู้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็คือ ชุด ผู้ชาย ใช่ไหมเอ๊ะหรือชุดผู้หญิง จำไม่ได้ต้องขอดู ผู้ชายแหละ ผู้ชายที่แบบมีคล้ายๆเกาะ สีทองทอง แล้วก็ เอฟเฟกต์เป็นสายฟ้า ถ้าอาจจะไม่ผิดนะ อ่าถูกต้องนี่เกราะทองก็เอฟเฟกต์เป็นสายฟ้า ตัวนี้พี่ไม่ค่อยชอบแบบส่วนบนเท่าไหร่แต่ว่าส่วนล่างอะเท่อยู่นะครับชุดนี้ ปึ๊บหมุนให้ดู ปึ๊บหมุนให้ดู ผ้าเสื้อนี่อย่างที่บอกเป็นเกราะทองแล้วก็เป็นแบบสายฟ้าตัวเราจะแบบเหมือน ใสๆด้วยนะ เห็นปะ ต่อมานี่กางเกงกางเกงเท่นะครับกางเกงเอาไปใช้กับชุดอื่นได้นะครับกางเกงค่อนข้างเท่เลยมีเอฟเฟกต์สายฟ้านิดหน่อยด้วยตัวนี้ชอบนะสำหรับกางเกง รองเท้าก็ดีไซน์โอเคอยู่นะครับแปลกดีเหมือนแบบรองเท้าจากยุคอนาคต แต่ว่า ทรงผมนี่ไม่ค่อยใช่แนวนะครับ มาอย่างใดไม่รู้เหมือนโดนไฟฟ้าช็อตมา แว่นก็โอเคนะครับแว่นสวยดี ราคานะครับค่าสุ่มก็เริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับเก้าเพชร ยี่สิบแปด เจ็ดเจ็ด ร้อยเจ็ดหก สามเจ็ดอ๋อไม่ใช่ อันนี้มันราคารวมเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า ก็สี่เก้าเก้านะครับราคารวมหมดเลยก็เท่าเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนั่นเอง อืม สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายเฮ้ยช่วงนี้ลงคลิป TikTok เยอะนะเว้ย